ก๋วยเตี๋ยวเรือเรามากันอีกแล้ว จะเป็นป้าข้างหน้าหรือว่าข้างในท่านมีความประสงค์จะรับทานก๋วยเตี๋ยวเรือ ออกมาดักมาคอยโกกล้องลองเลือกก๋วยเตี๋ยวเรือกันได้
มาแล้วครับก๋วยเตี๋ยวเรือป้าจุก วันนี้ผมมาคอยอยู่ที่ ตลาดหัวตะเข้นะครับ เป็นชุมชนโบราณ นี่แหละครับ คือก๋วยเตี๋ยวเรือแท้ๆ ป้าจะมาถึงที่นี่ ประมาณบ่ายโมงกว่าๆนะ สวัสดีครับป้า
สวัสดีจ้า เดี๋ยวนะ หางมันเข้า ขอผูกก่อน
น้ำเขาจะเดือดอยู่ตลอดเลยเนาะ เดือดเดือดจริงๆ
อันนี้บะหมี่อะไรนะจ๊ะ
เอาเป็นบะหมี่เหลืองแห้ง แล้วก็หมี่ขาวน้ำครับ ป้ามาจอดตรงนี้แล้วไปไหนต่อ
ก็ใครเรียกเราก็จอดอย่างเงี้ยก็วิ่งไปเรื่อยๆอย่างเงี้ย
พอวิ่งคือวิ่งตลอดคลองเลย
ใช่จ้ะก็ยังดีนะวัดคน วัดคนก็ จะหมดแล้วนี่มันก็จะหมดอยู่แล้วอ่ะ
นี่ใกล้จะหมดแล้วใช่ไหม
ใช่ น้ำนี่เอาเป็นน้ำใสแล้วน้ำตก
น้ำใสครับ ปกติป้ามาถึงตรงนี้ ประมาณนี้ตลอดใช่ไหม
ใช่บ่ายโมงกว่า
อ๋อ ก็คือจะไปจอดอยู่ตรง
ที่เขตวันนี้ก็จอดที่เขตที่เคยนั่นน่ะ
จอดนานใช่ไหมวันนี้
วันนี้จอดไหน
ก็คือลาดกระบังเก้าทับหนึ่ง
จ้ะ อันนั้นแหละประมาณห้าโมงครึ่งทุกวันน่ะ
ครับ ลูกค้าโทรตามแล้ว
ครับผม ฮัลโหลจ้า ขายจ้าเดี๋ยวป้าเข้าไว้นะ
ลูกค้าโทรตามแล้วครับ
อยู่ที่ตลาดอยู่
<laughs>
จ้า
นี่นะครับ ขายดีจริงๆนะ ขายหมดทุกวัน นี่นะครับ
อย่าว่าอย่างนั้นเลยพามลูกค้าบอกอย่างนั้นมันนิ่ง
โอเค เรียบร้อยแล้วครับ ป้าก็จะไปต่อลูกค้าโทรมาตามแล้วด้วย โอ้โห ถึงว่า ครับ หัวเรือติดคำว่าเศรษฐีเรือทองนี่เอง สุดยอดนะครับ
ก๋วยเตี๋ยวเรือมากันแล้ว จะเป็นมาข้างหน้าหรือว่าข้างในท่านมีความประสงค์จะรับทานก๋วยเตี๋ยวเรือ ออกมาดักรอคอยบอกว่า
เหมือนเดิมนะครับ กินก๋วยเตี๋ยวเรือต้องแห้งหนึ่งน้ำหนึ่ง โอ้วันนี้ใช้เป็นเส้นเปาะอย่างนี้เนาะ นี่ ไม่รู้ผม คิดไปเองเปล่า มันอร่อยขึ้นนะ อืม ลูกชิ้นหัวนม อืมอร่อยขึ้นนะ อืม นี่เป็นหมี่ขาวน้ำใสนะครับ โอ้โห น้ำนี่ร้อนสะใจมาก ร้อนแบบเดือดๆเลยนะ อือหือ อือ สุดยอด อือ เยี่ยม